สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri dot com slash shop ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้เข็ม สอง มิลนะคะ เจ้าเดิมเลย แล้วก็จะเป็น ไหม Memory นะคะ ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ แล้วก็เราจะใช้เรายังคงใช้ตัวคั่นลายนะคะ แบบนี้นะ เอาไว้ทำเป็นสายคล้องหูหน้ากากนะคะ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ ส่วนตัวไหมนะคะ หนิงจะเพิ่มมาอีกสองสีนะคะ ในการที่จะถักของตกแต่งสายเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักสายก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาถักตัวตกแต่งกันนะคะ เริ่มจากการพันไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ อันนี้หนิงจะเหลือไว้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้เย็บงานด้วย นิดนึงของหนิงก็คือประมาณนะคะ หนึ่งช่วงเข็ม แล้วก็กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งของเข็มประมาณนี้นะคะ บิดนะคะ ให้ปลายไหม อันนี้อยู่ข้างบนนะคะ เกี่ยวไหมปุ๊บ ถักเป็นโซ่นะคะ ยาวนะคะ ยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะคะ ไม่ต้องนับนะคะ ถักเป็นโซ่แล้วก็วัดเอานะ ให้มันยาวอยู่ ห้าสิบ เซนนะคะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอได้ความยาวที่ต้องการนะคะ เราค่อยกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ความยาว ห้าสิบ เซนแล้วนะคะ แบบนี้ทีนี้นะคะ หนิงก็จะ เอ่อ ถักนะคะ คอทอนะคะ ลงในหลักที่สองนะคะ อันนี้นะคะ จิ้มลงไปหลักที่สอง เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็รวบสองห่วง ถักเพื่อให้เส้นเขามีความหนาขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ งานก็จะได้เส้นแบนๆประมาณนี้ค่ะ อ่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถักมาแค่สิบหลักพอนะคะ พอได้สิบหลักแล้วเนี่ย เราก็จะถักเป็นโซ่นะคะ โซ่ให้ยาวมา ก็เทคนิคนะคะเพื่อนๆ เอิ่ม นับตรงนี้สิบหลักนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขั้นลายไว้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งของงานนะคะ เราจะถักโซ่นะคะ ให้ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะถักเป็นคอทอเหมือนกันนะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักโซ่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถักได้ความยาวนะคะ ตามที่ต้องการแล้วนะคะ นี่วัดละ แล้วก็ให้จิ้มนะคะ จิ้มตรงที่เราคั่นลายเลย เอาคั่นลายออกก่อนก็ได้ ปึ๊บ ตรงนี้นะคะ จิ้มมาเลย เสร็จแล้วนะคะ เกี่ยวมา ถักคอทอนะคะ จนถึงปลายที่เราของอีกฝั่งหนึ่งนะคะเกี่ยวไหมนะคะ มาปุ๊บ เส้นนี้ตัดสั้นสักนิดหนึ่งนะคะ ตัดสั้นหน่อยได้ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลายไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บทีเดียวนะคะ ตอนที่ถักเสร็จแล้วนะ เนี่ยค่ะ งานที่ได้หัวท้ายเขาก็จะมีลักษณะเป็นเส้นแบนๆนะคะ แบบนี้นะคะ ช่วงสายเนี่ยก็จะเป็นโซ่คู่แบบนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเริ่มนะคะจากการพันไหมมาที่นิ้วก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะ หนิงจะบิดนะคะ ให้ด้านสั้นอยู่ข้างบน เกี่ยวไหมรอดมานะคะ ถักโซ่นะคะ สามห่วง หนึ่ง สอง สาม รอหอกับโซ่แรกนะคะ โซ่หลักแรกเลย เกี่ยวมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็รอหอค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ ถักเป็นคอทอนะคะ จิ้มลงไปในห่วงเลยนะคะ จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ รวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะ สิบหกหลัก แล้วก็ได้สิบหกหลักนะคะ เราก็จะมาจิ้ม ตรงคอทอหลักแรกนะคะ เกี่ยวไหมมา ปึ๊บ รอหอนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ให้ถักนะคะ เป็นโซ่ สามหลักนะคะ แล้วก็เว้นหนึ่งหลัก คล้องไปในหลักถัดไป คอทอ โซ่สาม เว้นหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็คอทอในหลักถัดไป ทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะ จนครบ <coughs> จนครบ อ่า ตัว รอบตัวแถวตัวงานนะคะ อันสุดท้ายนะคะ จิ้มไปในหลักแรกเลย ตรงนี้นะคะ ชุดแรก แล้วทำการรอหอปุ๊บ ดึง เข้ามานะคะ แล้วก็เกี่ยวมาอีกทีหนึ่ง ดึงให้แน่นค่ะ เหลือปลายไหมนิดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยเก็บนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำสีขาวนะคะ หรือสีอื่นๆก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมี หนิงจะเหลือปลายไหมไว้อย่างนี้นะคะ ปลายไหมไว้อย่างนี้ เกี่ยวไหมเข้ามาในห่วงค่ะ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ คล้องเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็โซ่ สาม แล้วก็ถัก พอหนึ่งคอนะคะ เข้ามาในช่องโซ่สามอันนี้นะ ระหว่างที่ถักอ่ะ เราก็จะทับปลายไหมสีขาวไปด้วยนะคะ นี่นะคะ อ่า โซ่สามแล้วเป็นหลักแรกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหลักแล้วนะคะ หนิงก็จะจิ้มตรงโซ่หลักที่สามอันนี้แหละ ที่เราขึ้นต้นกลีบอันแรกนะคะ เกี่ยวไหมแล้วก็ลอดกลับมานะคะ ปึ๊บ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม รอหอในช่องเดียวกันนะคะ ดึงมาให้แน่น ดึงให้แน่นเลยค่ะ นี่นะคะ งานที่ได้จะมีลักษณะแบบนี้ ต่อมานะคะ เราห่อเข้ามาในห่วงถัดมาเลย ขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิม ถักพอหนึ่งคออีกเก้าหลักนะคะ รวมกับโซ่สามเมื่อกี้ อันที่เราขึ้นนะ ก็เป็นสิบหลักนั่นเองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจิ้มตรงหัวโซ่หลักที่สาม หัวโซ่นะคะ จุดแรก เกี่ยวไหมลอดมาเลย แบบนี้นะคะ เป็นกลีบที่สอง แล้วก็มีโซ่สามอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอหอลงไปในห่วงเดียวกัน ถัดมาค่ะ เราห่อมา อีกห่วงหนึ่งนะคะ ห่วงถัดมา เขาจะมีทั้งหมดแปดกลีบนะคะ สีขาวอันนี้ ต่อมานะคะ ถัก โซ่สามเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักซ้ำกันแบบนี้นะคะ จนครบแปดกลีบ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็ หลักสุดท้ายแล้วก็กลีบสุดท้ายของดอกไม้แล้วนะคะ เราห่อนะคะ จบงานแล้วก็ คล้องไหมมาอีกทีหนึ่งดึงให้แน่นนะคะ สำหรับดอกนี้นะคะหนิงจะเหลือปลายไหมเอาไว้เย็บงานนะคะ อีก นิดนึง นะคะ เพื่อนๆทำอย่างนี้สองดอกนะคะ ดอกที่สองอะค่ะ ไม่ต้องเหลือปลายไหมยาวนะคะ เก็บได้เลย ส่วนเพราะว่าฝั่งนี้เราเหลือปลายไหมไว้เย็บแล้วนะคะ ส่วนดอกนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะนำดอกเขาเนี่ยมาเย็บกับตัว หูนะคะ ตัวสายตรงนี้เลย ตรงที่มันเป็นทึบๆนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนิงจะไปถักอีกดอกหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมาดูวิธีการเย็บดอกไม้นะคะ ติดกับตัวสายกันนะคะ ได้ครบสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีเย็บนะคะ วิธีเย็บก็เย็บเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ เราจะเว้นตรงนี้ไว้สักหน่อยนะ อืม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคั่นลายที่เราจะเอาไว้ เอ่อ คล้องกับหูหน้ากากนะคะ ตรงนี้ให้เย็บตรง ปลายนะคะ ก็คือนับจากข้างในอย่างเงี้ยมาหลักที่สองนะ เนี่ยค่ะ หนิงจะเสียบเข็มนะคะ ลงมาให้อยู่ช่วงตรงกลางของดอกไม้ นะคะ เย็บแค่ช่วงปลายๆงานก็พอนะคะ ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องแบบเย็บแน่นทั้งดอกนะ เนี่ยนะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บปลาย ปลายไหมนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสีขาวแล้วก็สอดขึ้นมาเนาะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงกลีบดอกไม้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะตัดไหมนะ แบบนี้นะคะ ก็เย็บติดทั้งสองดอกนะคะ สองข้างเลย ทีเนี้ยหนิงเห็นว่าไหมมันเหลือเยอะใช่ไหมคะ เอ่อ เพื่อนๆเขา ถ้า ถ้าแบบถักนะคะ ไม่ ไม่จำเป็นต้องแบบเอาไว้ปลายไหมแบบหนิงก็ได้นะ ข้างนี้หนิงก็จะเย็บดอกติดเหมือนกันนะ ใช้ไหมเดิมของดอกข้างนี้มาทำดูนะคะว่าหงายให้เป็นหน้าเดียวกันนะคะ ทำการเย็บให้เหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ที่เหลือปลายไหมนะคะ เราก็จะเก็บปลายไหมนะคะ วิธีการเก็บปลายไหมของหนิงก็คือ สอดเข้ามา ตามหลักต่างๆอย่างนี้นะคะ อีกเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งนะคะ เส้นนี้ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ตอนแรกว่าจะเหลือไว้เย็บนะคะ มันไม่ต้องใช้ไหม ที่เหลือจากดอกไม้ก็เยอะมากพอแล้ว อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำ ที่คั่นลายนะคะ เพื่อนๆจะใช้คนละสีหรือว่าสีเดียวกันก็ได้นะ คล้องไว้ปุ๊บ นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ถักเสร็จแล้วนะคะสำหรับ สายคล้องหน้ากากนะคะ แบบที่เย็บดอกไม้ติดนะคะ เพื่อนๆจะทำเป็นดอกไม้แบบต่างๆนะคะ มาติดก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นสายแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆถักแล้วติดขัดตรงไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้ หรือว่าส่งภาพไปที่ NingSiri Facebook Fanpage ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่จะซื้อของไปถักนะคะ เพื่อนๆใช้ไหมอะไรก็ได้นะในการถัก แล้วก็ถ้าจะซื้อไหมแบบในวิดีโอนะคะ ก็ติดต่อที่ ningsiri dot com slash shop หรือว่า NingSiri Facebook Fanpage NingSiri Crochet ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วเอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อว่าเวลาหนิงลงวิดีโอใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เห็นกันไวๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามจนถึงตอนนี้เลยแล้วเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ